ครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระวจนะคำที่พี่เล็กนำมาแบ่งปัน ตลอดสองเดือนที่ผ่านมาที่เราอยู่ในโควิด ผมก็เทศอยู่คนเดียว <laughs> พี่น้องน่าจะเบื่อผมบ้างแล้วแหละนะเจอนั้นเจอกันวันอาทิตย์แล้วก็เจอกันวันพฤหัสที่รีรันในใน Facebook แล้วก็วันศุกร์อีกครับเป็นกลุ่มเซลล์ออนไลน์น่าจะเบื่อบ้างแล้วแหละผมก็เลยคิดว่าให้พี่น้องได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเอาล่ะพระธรรมโรมบทที่ก็อย่างนี้หัวใจของคริสเตียนเลยนะการมาเป็นคริสเตียนคือการ มีชีวิตใหม่ หัวใจของคริสเตียนอยู่ในพระธรรมโรมบทที่หก เจ็ด แปด นี่คือสิ่งศาสนศาสตร์ที่คริสเตียน ควรรู้มันไม่ใช่พื้นฐานมันเป็นสิ่งที่เราเองมองข้ามแต่มันเป็นเรื่องมันดูเหมือนเรื่องเก่าแต่มันเป็นเรื่องเก่าที่เราทำไม่ได้ โรมบทที่หกพูดเรื่องอะไรครับชีวิต ชีวิตใหม่ที่มันควรจะ พ้นจากการเป็นทาสบาปโรมบทที่เจ็ดคือชีวิตที่ภายอยู่ภายใต้เนื้อหนังโรมบทที่แปดคือชีวิตที่อยู่ภายใต้พระวิญญาณเพราะมันเป็น step ขั้นตอนถ้าคุณไม่ผ่าน step ขั้นตอนพระเยซูผ่าน step ขั้นตอนนี้ครับ ตายแล้วเป็นขึ้นมาใหม่ และคริสเตียนเราเนี่ยพอเราเชื่อพระเยซูปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันต้องต้องเกิดขึ้นกับเราคืออะไรครับตายและ เป็นขึ้นมาใหม่อะไรตาย ชีวิตเก่า ตัวเก่าและ เนื้อหนังเก่าตัวตนเก่าของเราบาปเก่าๆของเราต้องทำไม ตายลองแล้วคุณลองนึกภาพดูมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเสื้อคุณไม่ซักเลยนะครับคุณใส่เสื้อคุณหยิบขึ้นมาใส่แล้วคุณก็ไม่ถอด เสื้อวันนี้ไม่ต้องถอดไม่ไม่คุณไปลองดูก็ได้แล้วอาทิตย์นี้ใส่เสื้อเจ็ดตัว วันนี้ไม่ต้องถอดเสื้อพอพรุ่งนี้คุณไปหยิบเสื้อตัวใหม่มาใส่เลย เราก็ไม่ต้องถอดนะครับ พออีกวันหนึ่งไปหยิบเสื้อตัวใหม่มาใส่เลยก็ไม่ต้องถอดเป็นไง อาทิตย์หน้าไม่ต้องมา <laughs> อาทิตย์หน้าเรามาเจอกันนะอาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับแน่นอนมันเป็นความแบบชีวิตเก่าๆของเราเนี่ยมันส่งกลิ่นบางอย่างแต่พระคัมภีร์บอกว่าชีวิตใหม่มันเป็นเป็นกลิ่นหอมอาเมนไหมครับเพราะฉะนั้นโรมบทที่หกข้อสี่ที่เราเองได้ฟังเนี่ยมีอยู่สองอย่างที่ผมอยากจะ ให้สรุปให้กับพวกเรา เราทุกคนเนี่ยอยากได้อะไรใหม่ๆจริงไหมครับ เราทุกคนอยากได้อะไรใหม่ๆ แสดงว่าถ้าคุณอยากได้อะไรใหม่ๆบางอย่างในชีวิตเรามันต้องทำไม เปลี่ยนใหม่ ต้องเปลี่ยนใหม่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องเปลี่ยนใหม่ คือ นิสัยใหม่ พระคัมภีร์จึงพูดเน้นเรื่องนิสัยใหม่ กาลาเทียบทที่ห้า ข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่จึงพูดเรื่องผลของชีวิตใหม่คือผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับนั้นสิ่งที่เราต้องต้องเข้าใจมีอยู่อย่างนี้ ตัวเก่าคือนิสัยเก่าของเราก่อนที่จะรู้จักกับพระเยซูตัวเก่าคือวิถีเก่า ตัวเก่าไม่สามารถดำเนินในวิถีใหม่ได้เพราะวิถีใหม่คือวิถีที่ไม่เหมือนวิถีเก่า วิถีใหม่คือวิถีที่พระเยซูบอกว่าจงเรียนรู้ทางของเราเพราะวิถีของเราสูงกว่าวิถีของของเจ้าความคิดของเราสูงกว่าความคิดของเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเราเอง พระเจ้าอยากให้เราเป็นคนใหม่บอกคนข้างๆครับพระเจ้าอยากให้คุณเป็นคนใหม่ เพราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนคือชีวิตใหม่ และเมื่อคุณมีชีวิตใหม่ ทุกอย่างในชีวิตของคุณมันจะใหม่ อาเมนไหมครับ ความคิดใหม่ ใจใหม่ ตัวใหม่พระเจ้าอยากเห็นคุณเป็นคนใหม่ อาเมน ไม่อยากเห็นเราเป็นคนเก่า คนเก่าคืออะไรคนเก่าคือคนที่ตามใจ ตัวเองอยากจะทำอะไรก็ตามใจตัวเองแต่ตัวใหม่คืออะไรครับตามใจพระเจ้า ตัวเก่าวันอาทิตย์ไม่อยากมาโบสถ์หรอกครับ ใช่ไหม โอ้คนขายของนี่วันอาทิตย์ขายดีมากจริงไหมครับ วันอาทิตย์ขายดีมากแล้วข้างหลังก็ขายของคุณชูคุณนพรข้างหลังก็ขายของหลายคนขายของ วันอาทิตย์ลูกค้าหยุดเยอะมากลูกค้านวดอยู่บ้าน จริงไหมครับ วิถีเก่าใช่ไหมถ้าถ้านัดกับก้อยเปิดร้านวันอาทิตย์เช้านี่ลูกค้ามีเหมือนกันใช่ไหมครับ นะแต่เราบอกไม่เปิดวันอาทิตย์เราไม่เปิดเพราะว่าอะไรถ้าวิถีเก่าของเราเราเข้ามา เราก็อยากเปิดอ่ะเราก็อยากเปิดเราก็อยากทำแต่พอวิถีใหม่เราต้องเรียนรู้วิถีใหม่คือ วันอาทิตย์ต้องมาโบสถ์มันเป็นวิถีใหม่ เพราะฉะนั้น คน อยากมานมัสการพระเจ้าคนอยากมาคริสตจักรเป็นเรื่องของวิถี วิถีใหม่ ไม่ใช่วิถีเก่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจถ้าเราเห็นคริสเตียนไม่ชอบมาโบสถ์เห็นคริสเตียนยังรักเงินมากกว่ารักพระเจ้าอยู่แสดงว่ายังเป็นตัว ตัวเก่า แล้วตัวเก่าขอโทษนะครับขี้เต็มไปหมด ตัวเก่านี่ขี้เต็มไปหมดเลยนะครับ ขี้โมโห ขี้อะไร ขี้นินทา ขี้อะไรอีก ขี้เกียจ ขี้อะไรอีก ขี้น้อยใจ ตัวเก่าขี้วีน ขี้อะไรครับ ขี้งก ขี้ ขี้เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นชีวิตเก่ามันจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับแต่พระเยซูอยากยกขี้ออกจากเราอาเมนหรือไม่อาเมนบอกคนข้างๆพระเยซูอยากยกขี้ออกจากคุณ นะเออมันจะเป็นชีวิตใหม่อาเมนไหมครับเอาอะไรเหม็นๆออกไปดีกว่าแล้วก็รับชีวิตใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้นเราเนี่ยทุกคนเนี่ยเมื่อเชื่อพระเยซูปุ๊บพระเยซูบอกว่า อยากจะให้เราเองมีชีวิตใหม่เมื่อคุณจะมีชีวิตใหม่ได้คุณต้องมี วิถีใหม่แล้วคุณจะมีวิถีใหม่ได้ไงคุณจะมีวิถีใหม่ได้โดยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเป็นคริสเตียนเขาเป็นยังไงกันยังไงเป็นคริสเตียนเขาทำอะไรบ้างแล้วเราก็ทำไมครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วในกลุ่มเซลล์ออนไลน์ผมได้สอนเทศนาไปในมัทธิวที่เจ็ดวิถีของคน โง่กับคนฉลาดชีวิตที่มั่นคงกับชีวิตที่ไม่มั่นคงชีวิตที่มั่นคงชีวิตใหม่เป็นวิถีของคน ฉลาดสร้างชีวิตของตนไว้บนศิลา เพราะฉะนั้นพี่น้องผมอยากจะหนุนใจเราทุกคนนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะที่เป็นดูเหมือนเป็นข้อง่ายๆแต่ความจริงทำยากมากๆถ้าทำถ้าเราเองทำด้วยตัวเองมันจะยากมากอาจารย์เปาโลจึงเขียนศาสนศาสตร์เรื่องนี้เอาไว้เพื่อให้คริสเตียนเนี่ยเข้าใจจริงๆแล้วแท้จริงแล้วอาจารย์เปาโลเป็นนักศาสนาเป็นนักธรรมบัญญัติเป็นนักปฏิบัติและท่านรู้ดีว่าตัวตนของตัวเองเนี่ย ทำดีไม่ได้ด้วยตัวเองแม้ว่าจะพยายามทำเอง ด้วยหลักการตนเป็นที่พึ่งแห่ง ตน คนบาปยังไงก็ทำบาป ต้นไม้ดีออกผล ดีต้นไม้เลวออกผล เลว เพราะฉะนั้น จงติดสนิทกับ เถาองุ่นจงติดกับแขนงติดกับต้นกิ่งติดกับต้นแล้วมันจะออกมาเป็นผลใหม่ อาเมนหรือไม่อาเมนเพราะชีวิตของคริสเตียนไม่มีทางที่จะใหม่ได้ถ้าคุณไม่ติดสนิทกับพระเยซูถ้าคุณไม่ติดสนิทกับพระคำถ้าคุณไม่ติดสนิทกับคริสตจักรถ้าคุณไม่ติดสนิทกับเพื่อนฝ่ายวิญญาณ เราทุกคนตั้งใจนะครับที่จะออกผลใหม่ด้วยกัน อาเมนหรือไม่อาเมน ออกผลใหม่ในชีวิตของเราเป็นคนใหม่เป็นตัวตนใหม่เพราะว่า ชีวิตเดิม จำไว้นะครับชีวิตเดิม ทุกอย่างมันจะเหมือนเดิม ถ้าคุณไม่เปลี่ยนตัวใหม่ตัวตนใหม่ ชีวิตเดิมของคุณเนี่ย ทุกอย่างมันจะออกผลเหมือนเดิม แล้วเราก็หงุดหงิดว่าทำไมมันไม่ มีอะไรใหม่ๆสักทีหนึ่งทำไมพระเจ้าไม่อวยพรเราเหมือนคนอื่นสักทีหนึ่ง เคยถามตัวเองไหมครับว่าเราทำอย่างคนอื่นเขาไหม อันนี้คำพยานผมคือเขาอยู่กับผมผมเห็นเห็นตลอด บางทีก็เงินช็อตเหมือนกันแต่ ฉุกเฉินแป๊บเดียวพระเจ้าก็เอาไปจ็อบใหญ่ๆแล้วล่าสุดก็เพิ่งได้จ็อบใหญ่ ที่จากเรามีสัญญาถวายแล้วช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา เราทุกคน ลำบากกันหมดเรื่องการเงิน แล้วมีบางคนเท่านั้นเองที่ยังสัญญาถวาย ยังยังถวายอยู่ และหลังจากนั้นพี่น้องที่รักอาทิตย์หน้า คุณมาฟังกฎแห่งกรรม กฎแห่งการได้รับผมไม่ได้พูดเรื่องการถวายมันเป็นกฎแห่งการได้รับ เพราะฉะนั้นพอหลังโควิด สิบเก้า ทุก คนที่ ที่ผ่านมาเราไม่ได้ไม่ไม่ได้มีการถวายทรัพย์ใช่ไหมเราออนไลน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือโอนเข้า เข้าบัญชีได้เลยนะครับโอนเข้าบัญชีผมได้เลยแล้วส่งไลน์มาที่ผมได้เลยแล้วผมจะทำบัญชีกับกรรมการ ไม่มี <laughs> ไม่มีมีอยู่แค่ประมาณสองสามคนที่โอนเข้ามาแต่ผมไม่ได้ซีเรียสผมไม่เดือดร้อนผมอยู่ได้ นั้นเอ่อจะบอกว่า ถ้าเป็นเรื่องของถ้าเป็นชีวิตใหม่เนี่ยเราไม่ต้องสอนกันเรื่องนี้นะครับเราไม่ต้องบอกกันเรื่องนี้แต่ถ้าเป็นชีวิตเก่าทำไมครับ เราก็ยังยังมันก็ยังเป็นของเราอ่ะถ้าชีวิตเก่าเงินเป็นของเรานะครับถ้าชีวิตใหม่เงินเป็นของใคร เป็นของพระเจ้า ถ้าชีวิตใหม่งานเป็นของ ถ้าชีวิตเก่างานเป็นของใคร งานเป็นของฉันถ้าชีวิตใหม่คุณคุณอยากให้งานคุณเจริญงานของคุณต้องเป็นของของพระเจ้าพระเจ้าจะทำให้งานคุณเจริญแต่ถ้าชีวิตเก่างานของคุณเป็นของ งานของคุณก็เป็นของคุณ คุณก็ไม่ต้องบอกพระเจ้าว่าไม่ต้องมารับผิดชอบอะไร คุณจะรับผิดชอบตัวคุณเอง ถ้าชีวิตเก่าครอบครัวคุณเป็นของใครก็เป็นของคุณเองคุณก็ไปปวดกระบาลของคุณเองนะครับถ้าชีวิตใหม่ครอบครัวคุณเป็นของใครเป็นของพระเจ้าพระเจ้าจะรับผิดชอบสามีและภรรยาและลูกๆของเราอาเมนหรือไม่อาเมนเพราะฉะนั้นพี่น้องสิ่งที่ผมอยากให้คุณตั้งเป้ากับชีวิตของคุณเองคือถ้าผมอยากเห็นทุกคนมีชีวิตใหม่เพื่อคุณจะรับสิ่งใหม่ๆ ถุงหนังองุ่นเก่า รับน้ำองุ่นใหม่ ไม่ได้ อยากมีพระพรใหม่เปลี่ยนชีวิตใหม่ เปลี่ยนยากไหมครับเปลี่ยนยากถ้าคุณพยายามทำด้วยตัวคุณเองเพราะฉะนั้นโบสถ์เราเน้นเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะ ตัวเองเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ แต่พระวิญญาณเปลี่ยน คุณได้ คริสเตียนไม่มีข้อห้ามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่เราใช้กฎแห่งพระวิญญาณคือกฎแห่งจิตสำนึกผิดชอบอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรได้อะไรไม่ได้ผมจริงๆผมเนี่ยนะครับอยากจะ เห็นวัยรุ่นในโบสถ์เห็นคนที่แบบรุ่นรุ่น ในโบสถ์เนี่ย รุ่นพวกเราก็ยังวัยรุ่นอยู่นะครับอย่าเพิ่งทำตัวแก่ผมสี่สิบกว่าผมยังทำตัววัยรุ่นอยู่เลยนะ พวกเราอย่าเพิ่งรีบแก่ยังรับใช้พระเจ้าแบบกระชุ่มกระชวยได้อยู่อย่าไปคิดว่าเฮ้ยงานนี้ไม่ใช่ของฉันแล้วฉันคิดว่าฉันอายุมากแล้วเป็นเด็กๆทำปรากฏว่ามันไม่มีเด็กในโบสถ์ไม่มีวัยรุ่นในโบสถ์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะวัยรุ่นในโบสถ์เนี่ยพอเราไม่บังคับให้มาโบสถ์นะครับพระเจ้าจะไม่บังคับพระเจ้าจะไม่เอาเชือกไปดึงแล้วบอกว่าให้มาโบสถ์พระเจ้าจะไม่ทำเพราะฉะนั้น เราเนี่ยสิทธิของความเป็นพ่อเป็นแม่เราเนี่ย คือหน้าที่ของเราคือหนีบมันมาให้ได้ แล้ว เรียนรู้เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์หลังจากนั้นชีวิตของเขาที่ไม่มีพ่อแม่อีกแล้วมีมันจะมีช่วงไม่มีพ่อแม่อีกแล้วพระเจ้าจะดูแล เข้าใจไหมครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะดูแลอะไรที่มันจะนอกลู่นอกทางพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเตือนว่า เฮ้ยไม่ไอ้ส่วนความเข้มแข็งเนี่ยเป็นเรื่องของเขากับพระเจ้า เพราะฉะนั้น อยากเห็น คนที่มีลูกจริงๆผมอธิษฐานอยากมีลูกมากผมจะเลี้ยงให้ดูนะครับผมจะเลี้ยงให้ดู <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าเป็นลูกอาจารย์เราต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่แต่เราจะมันต้องแบบนี้รู้ไหมผม ถูกเข้าโบสถ์ตั้งแต่อายุเท่าที่ความจำความได้นะเจ็ดขวบ เจ็ดขวบ แล้วก็ถูกบังคับนั่งเฉยๆเด็กนั่งเฉยๆไม่ได้หรอกครับมันขยับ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 แล้วก็จะถูกอีก พอเลิกโบสถ์ก็ตัวเขียวกลับบ้านขาเขียวกลับบ้าน ไปเรียนละวี ไปเรียนชั้นเรียนเด็ก ก็ดื้อ ผมไม่ค่อยชอบเรียนละวีแต่พี่สาวผมชอบเรียน ดื้อ ครูละวีก็เลยบอก นานๆที่ตอนนั้นแม่ผมรับใช้อยู่กรุงเทพนานๆทีเดือนนึงก็จะมารับผมไปที่โบสถ์สักสองสามครั้ง พอกลับบ้านพอสมาชิกกลับบ้านหมดแม่ผมอยู่โบสถ์ ตีตีครับตีตี แล้วหลังจากนั้นไม่ทำอีกเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นการฝึกฝึกวินัยฝ่าย ฝ่ายวิญญาณแล้วมันเป็นการสร้างวิถีใหม่ชีวิตใหม่ผมอยากจะบอกว่าชีวิตใหม่มันไม่ได้เกิดขึ้นเองแบบ automatic นะครับ คุณเนี่ยต้องบังคับตัวเองให้ได้ว่าคุณต้องฝึกเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามา แล้วเมื่อคุณฝึกไปเรื่อยๆผมถามจริงจะไปทุกคนเนี่ยเนี่ยหน้าตาเดิมๆมากๆเลยที่มาโบสถ์ประจำประจำเนี่ย เนี่ย มาโบสถ์กันตามเวลาเนี่ยผมรู้เลยเนี่ยแปดเก้าโมงใครจะมาสิบโมงใครจะมาสิบเอ็ดโมงใครจะมา <laughs> รู้เลยทำไมถึงมากันประจำประจำ อยู่ตรงนี้แหละครับเห็นพี่ชายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา สิบโมงกว่าเดี๋ยวพี่กิมพี่เหมยมา ประมาณสิบโมงครึ่งน้องแน็กมาไม่ว่าการพออยู่ต้องโป่งน้ำร้อน ทำไมมากันประจำประจำ มัน ฝึกชีวิตมาแบบนี้ใช่ไหมครับ เราฝึกชีวิตมาแบบนี้เราเอ่อรู้สึกว่าการมาโบสถ์มันเป็นชีวิตของเรามันเป็นเรื่องแบบชีวิตใหม่มันต้องทำชีวิตใหม่ต้องทำนะครับ เมื่อวานคุยกับคุณแหลบบอกว่าผมเป็นคริสเตียนเนี่ยผมขาดโบสถ์มาสองครั้ง แล้วไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามสามครั้งสามครั้งไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามสามครั้งนี้ผมนับตั้งแต่อายุสิบสองมาจนถึงสี่สิบสามเนี่ยนะสามครั้งแล้วมันแบบมันแบบ จริงๆเลยมันมันทำให้เราเองมาไม่ได้จริงๆ เอ่อ ครั้งแรกน่าจะเป็นรอดอติดรอดออยู่ หลังจากนั้นก็รู้สึกจะติดอยู่ต่างประเทศหาโบสถ์ไม่เจออะไรประมาณนี้สองครั้ง มันมัน มันเป็น แล้วก็เวลาไปติดอยู่ต่างจังหวัดที่ไหนก็ตามใช่ไหมบอกถ้าคุณเป็นคริสเตียนแล้วคุณไปติดอยู่ต่างจังหวัด เช้าไปหาโบสถ์เข้าก่อนนี่คือคริสเตียนปกติใช่ไหมครับเคยไหมใครเคยบ้างใครเคยบ้าง ไปอยู่ติดอยู่ต่างจังหวัดพอดีเป็นวันอาทิตย์เช้าทำไม เอาโบสถ์ก่อนนั่นคือปกติคริสเตียนแล้วบ่ายคอยตัวใครตัวมัน ชีวิตใหม่มันทำเอง ถ้าคุณถ้าคุณประมาณนี้นะครับถ้าคุณประมาณนี้คือชีวิตใหม่มัน มันทำเองแต่ถ้าคุณ อยากจะทำก็ได้ไม่อยากทำก็ได้ อยากรับใช้ก็ได้ไม่อยากรับใช้ก็ได้ อยากมาโบสถ์ก็ได้ไม่มาโบสถ์ก็ได้ คุณตัดสินใจด้วยตัวคุณเองใครทำชีวิตเก่าหรือชีวิตใหม่ ชีวิตเก่าชีวิตเก่าคิดเองทำเอง และขอโทษชีวิตเก่าไม่อยากมานั่งฟังผมบ่นอย่างนี้หรอกครับ นี่ไม่ได้บ่นนะนี่พูดเรื่องวิถีชีวิตใหม่ ตกลงบ่นหรือไม่บ่น ไม่ได้บ่น ไม่ได้บ่นไม่ได้บ่น อยากจริงๆอ่ะผมอยากเห็นอยากคุยกับภรรยาอยากเห็นทุกคน เจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบหน้าตาสดชื่นแจ่มใสแต่ถ้าคุณเป็นชีวิตเก่ามันไม่มีทางเจริญเข้าใจไหมครับ อาเมนหรือไม่อาเมนต่อให้คุณเป็นคริสเตียนมายี่สิบสามสิบปีแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องชีวิตใหม่คุณก็จะเป็นคนเดิม คนเก่าเหมือนเดิมวิถีเดิมคิดแบบเดิมยิ่งคุณเป็นคริสเตียนนานๆนะแล้วคุณไม่มีชีวิตใหม่นะครับคุณจะยิ่งแบบตัวกูของกูล้วนๆเลยอ่ะ แล้วจริงผมผมไม่ค่อยสนทนากับคริสเตียนเก่าเท่าไหร่เพราะว่าทำไมความคิดมันเก่าคุยกันยาก ไม่ยอมไม่ยอมเรื่องชีวิตใหม่ หลายคนมาโบสถ์เรานะครับ เจอนมัสการดังๆแบบนี้ พอกินข้าวเสร็จ ดังไปนะครับ ดังไปนะครับ ชีวิตเก่ามันไม่ชอบเบาๆไม่ชอบมันไม่ชอบดังๆไงพี่น้องเข้าใจไหมนมัสการพระเจ้าแบบชีวิตเก่าๆเนี่ยมันไม่ชอบดังๆแต่ว่าชีวิตใหม่ๆนะครับผมผมก็เลยบอกเขาไปว่าขอ ดังเลยครับโอ้ขอโทษจริงๆแต่ในสวรรค์ดังกว่านี้นะครับ ในสวรรค์ดังกว่านี้นะพี่น้องแล้วนมัสการยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับดนตรีออเคสตราเลยนะครับไม่ใช่แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ฝึกเสียงดังเอาไว้คุณขึ้นสวรรค์ไม่ได้นะครับ มันเป็นวิถีชีวิตใหม่ อาเมนหรือไม่อาเมน เดี๋ยวนี้พอยุคโควิด สิบเก้า เขามีคำหนึ่งนะ new new normal คือมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องใหม่แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องใหม่แล้วอ่ะดูเหมือนปกติแต่บางอย่างคุณต้องเปลี่ยนใหม่นะครับนั้นพี่น้องอันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะสรุปไม่รู้รู้รู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยนะครับไปเรื่อย <laughs> เข้าใจนะเข้าใจไหมเข้าใจนะครับมีชีวิตใหม่ชีวิตใหม่เป็นเรื่องของวิถีใหม่